NISSAN MARCH ตัวท็อปออปชั่นเจ้าของเดิมดูแลดีมาก ราคาสบายๆ และผ่อนถูกคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะคะ วันนี้นะคะสายลมนำเสนอรถ NISSAN MARCH นะคะ 1.2 ตัว VL เกียร์ออโต้ปี 2011 นะคะ ตัวท็อปเลยนะคะ นานๆ คันนี้จะเข้ามาแล้วลูกค้าชอบถามว่าราคารถนะคะอีโคคาร์ที่ไม่เกิน 200,000 บาทคันนี้เลยค่ะท่านผู้ชม ไฟไฮโดรเจนนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้คือสีขาวมุกนะคะ เจ้าของเดิมก็รักษาดีมากค่ะท่านผู้ชมมีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งยางนะใช้นานๆได้เลยนะคะท่านผู้ชม ใช้ได้อีกนานเลยนะคะ เจ้าของเดิมรักษาดีมากค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะกระจกมองข้างมีสีดำด้านตัดเห็นไหม สวยแล้วก็เก๋ด้วยนะคะท่านผู้ชม ปุ่มพุชสตาร์ทเห็นไหมคะ กดปุ๊บรถจะล็อกได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะเจ้าของเดิมไปหุ้มเบาะหนังมา หุ้มแบบดีเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ แบบตึงมากนะคะเพราะบางที่เขาจะหุ้มแบบไม่ตึงนะคะแต่เนี้ยแบบตึงมาก นะคะมันหุ้มมาจากโรงงานเลยนะคะท่านผู้ชม เกียร์ออโต้ นี่ค่ะ ด้านหลัง นุ่มมากนี่ค่ะท่านผู้ชม สุดยอดของอีโคคาร์เลยรถเล็กจอดง่ายนะคะจอดคล่องนี่ค่ะผ่อนสบายๆ กว้างขวาง ท่านผู้ชม นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ชมนี่ไหมคะเซ็นเซอร์หลังท่านผู้ชม 1 2 3 4 เปิดปุ๊บ นะคะกว้างนะคะ เดิมๆเลยค่ะท่านผู้ชม ปี 11 ก็จริงนะคะแต่ว่าโช้คเนี่ยสปริงปุบปับปุบปับเลยเห็นไหมคะ สดมากนะคะรถคันนี้ นะคะท่านผู้ชม นะคะดูความกว้าง สดจริงๆ สะอาดสะอ้านรถไม่โทรมเลยค่ะปี 11 เนี่ย นะท่านผู้ชม ตัวท็อปปี 11 นะคะ นี่กุญแจ นี่ค่ะท่านผู้ชม นะคะ push start ใส่ลมกดให้ดู นะคะ ท่านผู้ชม เลขไมล์อยู่ที่ 241,996 กิโลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม แอร์เย็นสบายนะคะท่านผู้ชม หาที่จอดได้ง่าย เดี๋ยวท่านผู้ชมจะรู้ราคานะคะ เดี๋ยวสายลมพาชมห้องเครื่องก่อน ขออนุญาตดับเครื่อง นะคะ นะคะ ท่านผู้ชม 76 แรงม้านะคะ ประหยัดน้ำมัน 17.25 กิโลลิตรนะคะท่านผู้ชมค่ะ ประหยัดสุดๆนะคะ เดิมๆเลย ตาไฟก็ไม่เหลืองนะคะท่านผู้ชม นะคะ เดิมเดิมเดิม นี่ซูมออย ท่านผู้ชม นี่นะคะ อยู่ครบทุกชิ้นส่วนเลยนะคะ สำหรับนะคะยุคนี้นะคะ นาทีนี้เอาแบบราคาประหยัดแล้วผ่อนสบายๆนะคะท่านผู้ชม NISSAN MARCH 1.2 ตัว VL นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2011 ราคาอยู่ที่ 199,000 บาทค่ะ 199,000 บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม สนใจโทรมาที่เบอร์ 061-958-1819 061-958-1819 นะคะ เจอสายลมครั้งต่อไปกับคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ